สเลมาน มุ่งมั่นมา เพื่อจะไปหา นางห้าม มืดเป็นระยะ ก็ พยายามหลงรัก นงรามเกินร้อย
เอาแน่ไง
น้ำค้างหยาด อากาศเย็น พี่จะไม่เน้น หลบหน้า ไม่ห้ามในห้อง ผมก็ต้องไปหา ขืนกลวงไม่กล้า รักกลอย ถึงน้ำเบื้องหน้าจะเป็นความตาย ข้าสเรมานคนนี้ก็ยอม
เฮ้ย
เพื่อความรักที่จะไปบอกต่อดาวดี ว่าข้ารักดาวดีอย่างสุดหัวใจ
โดนจับได้อะโทษประหารชีวิตนะ มาด้วยกันเว้ย
ตัวเราจับจ้อง
ไม่ต้องร้องดึกแล้วเดี๋ยวไปร้องฉากหน้า
เมื่อดาวเดือน ก็เลื่อนดับ ตะวัน ก็ลับ ขอบฟ้า หัวใจ สี่ห้องมันร้องหา หวังจะไป พบหน้า สักหน่อยชเว ตะกอง ย่องกริบ วันนี้จะรีบหาอ่อน หวังไปเคียงคู่ กับเธอสักก่อน ไปอ่อนไปอ่อนเสียงอ้อย ดาวดีจ๋า ข้าเลยไปหาเธอ ขวัญเลิศรอเราอยู่นะขวัญเลิศ
เมื่อดาวเลื่อน เดือนลับ เรานอน หลับเสียเมื่อไร รัก ฝังใจ จริงเจ้า เราคิดถึงเขา บ่อยๆนี่นะหรือ คือรัก แต่คงรักมากใช่ไหม ดาวเลื่อนเดือนลับก็หลับไม่ได้ มันน่า เพลิดไหล หลับไหล
สเรมาน
เออองค์นโมนะ
ผ่านด้านมืด
นอนก็ได้
วันนี้ขอยึด ห้องอยู่
เงียบเงียบ
แล้วยืนครวญใคร ทำใจเป็นคู่ จึงเคาะ ประตู ค่อยๆ ดาวดี
เสียงอะไร
ดาวดี
ฝนตกหรือเปล่า
อีนั่น หลบเป็นระเบิดเลย
สงสัยฝนจะตก
เบาๆ
แค่เพียง เบาๆเคาะ เบาๆดาวดี ดาวดี
เอาไปเรียกเขาได้ยังไง เสียงใครเนี่ย
อีนอน
ฮะ เสลมานแต่แล้ว
ดาวดี
ทำไมไม่ล็อกห้องเนี่ย
จึงเปิดให้เขา อย่าค้าน
อย่าทำหมิ่นเม
เปล่านะ
สเลมาน
เดี๋ยว
จะให้ หญิงพลานดักตอย ยังไงเนี่ย
อากาศมันร้อน พี่นอนไม่หลับ
ต้องมาพูดเลย
พี่ยอมรับ
โอ้
ห้องร้อน
หนาวเย็นที่ยอกฉันยอ
ร้อนแล้วกัน
กย้อนแม้พี่ช่าง กะลัน ที่ใหญ่
นี่ยกทรงหรือจานดาวเทียม
หัว ใจเรียกหา จึงมาถึงห้อง
ไปด้วย
อย่าทำบอกพลัง นะพี่
ให้ดุให้ดาเลยแม่ดาววดี จะไม่ให้น้องมี ปมด้อย พี่รัก เหลือเกิน ดวงเก้า จะไม่ให้ เป็นดาว ตกดอย
เสลมาน ไม่ต้องมาพูดดีเลย ทำแบบนี้รู้หรือเปล่า ว่าดาวดีจะมีโทษ และเธอเองก็จะมีความผิดไปด้วย ห้องตัวเองไม่มีนอนแล้วยังไงฮะกลับไปเดี๋ยวนี้นะ
เข้ามาด้วยความตั้งใจ แต่ถ้าความตั้งใจทำให้ข้าถึงกับชีวิต ข้าก็พร้อม ข้าอยากจะบอกว่าข้ารักเจ้าดาวดี
เสลมาน
รักเจ้าอย่างสุดหัวใจ ด้วยคืนนี้ที่ข้ามา ข้าไม่ได้มาเพื่อล่วงเกิน แต่ขอให้ข้าได้อยู่เคียงข้างดาวดี สักหนึ่งคืนเท่านั้น
จะเชื่อใจได้ยังไง
ข้าก็สุขใจแล้วดาวดีให้ข้าอยู่เถิดนะ
แต่ว่าต้องรับปากก่อน ว่าถ้าฟ้าสางเมื่อไหร่เธอต้องรีบกลับทันทีเลยนะ
ก็ได้จ้ะ
ไม่นอนก็ได้แต่ว่าต้องนอนแบบนี้นะ
นอนแบบไหนล่ะดาวดี
ห้ามเข้าใกล้ด้วย นอนแบบนี้
นอนแบบนี้เลยนะ
ดาวดี
ห้ามเข้าใกล้ด้วย
ก็มีใจให้
จ้ะดาวดี
กับสเลมาน ในค่ำคืนนั้นเองครับ ราชบุตรชเวตากอง